มาเลย โอ้ย พี่แบงค์ เป็นไงบ้างอ่ะ
ว่า เบื่อ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ก็โอเคนะ
แบบไม่ได้เป็นอะไรใช่ป่ะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยว
แล้วคือตอนที่ประกาศว่าแกเป็นอะเราเข้าไปเช็คล่าสุดว่าเราเจอกันวันไหนเว้ย
เออ แล้วเจอวันไหน100 ปีที่แล้วเหรอ
ไม่รอดเรารอดเราเจอกันนานนานแล้ว
อืมก็อยู่แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยว
อะไรนะ
มาเจอกันอยู่แล้ว
ก็พี่แบงค์ไม่ค่อยว่างไงเข้าใจไหมล่ะ
ตอนนี้ว่างมากเลย
แล้วอะเล่าให้ฟังหน่อยแล้วคือยังไงคือแบบหมอสั่งยาหรือคือเข้ามาตรวจทุกวันหรือว่าอะไร
ก็หมอเขาก็ตรวจทุกวัน วัดอุณหภูมิ
อืม
กับตลอด
อ๋อได้ข่าวว่าคุณน่ะกลัวอย่างอื่นมากกว่าใช่ปะ
อืมแต่โชคดีมากที่แบบ ได้แบบนอนได้
นอนได้ใช่ปะ
ได้เมื่อคืนหลับปุ๋ยเลย พยาบาลโทรมา
อันนี้วันที่สองวะ
ใช่นานมาก
<laughs> เหมือนผ่านไปนานแล้วใช่ปะ
อืม
เฮ้ยฉันสงสารคุณมากเลยอ่ะ
สงสารไหม
สงสารอยากให้แกหายไวๆฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นอ่ะ
เออใช่ปะ
คือมึงดูแบบ <laughs> คือมึงดูร่างกายแบบดีอ่ะหมายถึงแบบสุขภาพดีอ่ะเข้าใจปะมันไม่น่าจะเป็นดูภูมิดีอ่ะเข้าใจปะ
นะ
ไหนทุกคนให้กำลังใจแบงค์หน่อยค่ะ
น้องเดียว เขาบอกหายไวๆเฮ้ยแล้วนี่อยู่ไหนกักตัวเนี่ย
เฮ้ย อะไรนะ
ได้กักตัวปะ
ก็ไม่ได้เชิงกักขนาดนั้นแต่ว่าก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
อ่าโอเค
เพราะว่าก็กลัวก็กลัวเหมือนกัน
เออเดี๋ยวไป
แต่เราอะ โอเคได้
เดี๋ยว
bye bye แบงค์หายไวๆนะ
จ้าบ๊ายบาย
บาย คุณซินดี้พวงบอกว่าดูไม่ป่วยกูดูป่วยกว่ามึงอีกหมายถึงแบงค์หรือเบลคะที่ดูป่วย เออ เล่นกับใครอีกดีเอ้ยนี่พี่เต๋อดีกว่า แบงค์ไปแล้ว แต่โควิดเนี่ยเอาจริงๆนะก็ไม่รู้เลยนะว่าเขาจะแบบ มานั่นใครอ่ะมาแบบ เหมือนบางคนน่ะก็ดู เหมือนแบบมีภูมิดีแข็งแรงเหมือนแบงค์เงี้ยแบงค์ก็ออกกำลังกาย ดูแบบแข็งแรงดูไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะก็ยังติดก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ย แบบโควิดอ่ะมันจะเหมือนแบบ ไปหาใครอะไรเงี้ย พี่เต๋อไม่รับ พี่เตอ่ะพี่เตอ่ะทุกคนบอกพี่เตหน่อยว่าให้มาไลฟ์หน่อย ชวนพี่เต๋ออยู่ค่ะพี่เต๋อยังไม่รับ พี่เต๋อ decline unable to join ว้ายชินจ้า ชินจ้า ทำไมนะ ไหนอยากให้เราคุยกับใครก็ นั่นมาละกันนะก็ไปบอกเขามา ไปบอกเขาให้เข้ามาไลฟ์เรา ตัวเหรอตัวมาเหรอ ไหน ตัว ไป มีคนบอกให้เอาลิซ่าแบ็คพิงมาเฮ้ยเราเป็นใครเอ่ย อยากคุยกับพี่เตอ่ะไลน์หาพี่เตพี่เตเข้ามาไลฟ์เฟลหน่อย แป๊บนึงนะขอไลน์หาพี่เตก่อน พี่เต IG เอ้ยพี่เตไลน์เลยลืม โอเค พี่เตค่ะ เบลไลฟ์อยู่ มีคนอยากให้พี่เข้ามา เฮ้ยมีแต่คนอยากให้ เราไลน์หาพี่เตแล้วแป๊บนึงนะ ตลก นี่คือแท็กแล้วคือยังไงคือแบบมันจะนั่นหนาว โอ้ยพี่ส้วมพี่ส้วมมาเล่นกับหนูหน่อยหนูคิดถึงพี่ส้วมมากเลยพี่ส้วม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 ใช่พี่เตตอบไลน์ตอนไหน พี่ส้วมพี่ส้วมอย่าดิคลายเบลนะพี่ส้วมเข้ามาเล่นกับเบลหน่อยพี่ส้วมพี่ส้วมเข้ามาเล่นกับเบลหน่อย ทุกคนไปตามเตตะวันมาให้หน่อยค่ะ เอ้ยพี่ส้วมเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งอาบน้ำหมามา
เอ้ยหนูคิดถึงพี่มากเลยรู้หรือเปล่า
ไม่พร้อม
คิดถึงพี่มากคิดถึงพี่ทุกวันเลยอ่ะไม่มีวันไหนที่หนูไม่คิดถึงพี่ส้วมเลยอ่ะ
เบลโกหกเก่งเนอะ
หนูไม่ได้โกหกหนูพูดจริงๆ
จริงเหรอคิดถึงในแง่ไหน
คิดถึงแบบ ทุกแง่เลยอ่ะเพราะว่าเราจำได้ไหมเรา มีสัญญาอะไรกันไว้อ่ะเออ
จำได้ จะให้พูดไหม
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่หนูแบบหนูคิดว่าแบบเออ
จะให้พูดออกมา
มันต้องไปเป็นตามธรรมชาติดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่รีบ
พี่เหมือนกงยูปะ
เขาบอกพี่ส้วมหวีผมหน่อย
เพิ่งอาบน้ำหมามา
นี่อาบน้ำหมาหรืออาบน้ำตัวเองเอาดีๆดูหัว
อ้าวโอ้โหด่าพี่เป็นหมาแล้วล่ะ
ไหนพี่ส้วมทำไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ละครกองแบบยกคิวหมดเลยอ่ะ
หรอ
ก็อยู่ในบ้านเลยเหมือนกัน
อ๋อเออเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีมันนี่หรือเปล่านะเอาดีๆเนาะ
สต็อกไม่พอ
อะไรนะ
สต็อกไม่พอ
อ๋อสต็อกไม่พอโอเคครูต้องถ่ายแล้วแหละเอาจริง
ไม่รู้อ่ะ แต่ยังไงมันก็ต้องเอาให้ชัวร์ก่อนอ่ะ มั้ง
อืมแต่ตอนนี้มันระบาดไปทั่วแล้วเนาะ
ก็ rerun ไปก็ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อะ
อืม เขาบอกว่าพี่ส้วมมุมนี้คือหล่อมาก
พี่ไม่เป็นธรรมชาติเลยเว้ยเบลปกติพี่ไม่ค่อยได้
ตลกอ่ะ พี่เขาเคย
เบลอยู่บ้านอย่างเดียวเลยฮะ ต้อง
ใช่จะบอกว่าแบบคือจะบอกทุกคนนะคะว่าเบลอะรักพี่ส้วมมากพี่ส้วมคือเหมือนแบบ น่ารักมาก เฮ้ยจริงๆนะคือเบลอะคือน้อยคนที่เบลจะชอบคุยเล่นด้วยอะเหมือนแบบ เวลาอยู่กองเราก็จะแบบเงียบๆเก็บตัว
หรอปกติพี่เห็นเบลคุยไปทั่วเลยนะ
ก็หนูจะคุยกับแกแค่กับคนที่หนูอยากคุยไงอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบหนูจะใช้คำว่าถ้าหนูอยากคุยกับใครหนูจะพูดคำว่าเล่นด้วยแบบอยากเล่นด้วยอ่ะอยากเล่นด้วย
อ๋อ เหมือน เหมือนเล่นกับหมาเหมือนกัน
อะไรเอออะไรคือ แบบมาเล่นกันมาเล่นกันอะไรเงี้ย เออ
มาทักทายนะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะไม่ไหวแล้ว
โอเคได้ค่ะ stay safe นะคะพี่ส้วม
คิดถึงคิดถึงเบล
คิดถึงเหมือนกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไหนเรามาดูนะว่าพี่เตเขานั่นหรือยัง พี่เตยังไม่มานะคะทุกคน ไหนมีใครให้เล่นอีก ไม่มีละ คือยังไงอะคือแท็กแล้วคือเขาเห็นเหรอเนี่ยในแชทเนี่ยที่แท็กกันเนี่ยคือเขาเห็นเหรอ เรามีวิธีรักษาสิวยังไงเราไปหาหมอเลยค่ะ ใช่ ไปกดสิวมาเลยเพราะว่า ตัวเองก็ ไม่รอดอ่ะต้องกดอ่ะ มันจะเด้งเหมือนชวนเพื่อนมาดู ลุง อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคโอเค อ่ะเอางี้ละกันอยากให้เราไลฟ์กับใครอ่ะเอาคนที่เรารู้จักเลยนะก็แท็กเขาไปละกันแท็กไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็คงนั่นเองอ่ะ สุ่มไลฟ์กับแฟนคลับเหรอเอ้ยเอาเออดูน่าสนุกดีนะโอเคโอเคสุ่มไลฟ์กับแฟนคลับ ป้าหนึ่งดูการ์ตูนอยู่ เฮ้ยพี่เคเหรอมา โอ้โหแท็กกันแบบ พี่เค เกิดอะไรขึ้นกับผมเธออะ
หัวแดงแล้วแม่
หุยแม่เจ็บไหมอะกัดสีผม
ไม่เจ็บค่ะแม่แต่หนูรอดแล้วนะ
แม่แม่ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยเอาดี
สาม
เป็นพี่เตลปะเนี่ย
ไม่ได้สีผมนะคะโควิดครั้งที่สาม
โควิดแล้วครั้งนี้ใครอีแบงค์เหรอ
น้องทิติคนงาม สบายดีไหมหนู
สงสารสบายดีค่ะอยู่บ้านจนเปื่อยวันนี้คือแบบเปื่อยมากเลยต้องมานั่งไลฟ์
เฮ้ยใส่เสื้อเวอร์มิเลียนว่ะ
เอ้ยคิดถึงพี่เคจังเลยไม่เจอกันเลย
จริง
เหมือนจะเจอ
นี่จ้าลูกค้าเวอร์มิเลียน
เพราะว่าโควิด เฮ้ยปังไม่ไหวอ่ะทุกคนแท็กเจกับแท็กใครนะแท็กพี่ท็อปมาโอบด้วยอ่ะแท็กมาคุยเออมีคนแท็กไบวินด้วยเฮ้ยเขาจะรับเหรอ
เมื่อ เธออันเนี้ยมันสามารถไลฟ์สดกันได้แบบสี่ห้าคนเลยสี่คนเลยนะ
ยังไง จริงปะเนี่ย
เออ เธอลองแท็กเพื่อนเยอะๆสิ
แท็กเพื่อนเอาใครดีไม่ค่อยมีเพื่อน
ลองยอมรับคนอื่นเยอะๆสิ
ลองรับคนอื่นเยอะ
เหมือนจะทำได้นะวันนั้นพี่ทำได้
ๆอ่ะลองรับพี่แฟงดูอ่ะ ไม่ได้ พี่หุยแรงมากพี่แฟงบอกว่าต้องดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่อินสตาแกรม
ว้ายเบลไม่ดาวน์โหลดอ่ะหนู
แรงมาก
อ๋อใช่มันต้องดาวน์โหลด
อ๋ออ๋อแล้วก็คือมีคนจากไอจีพี่มาเล่นด้วยเหรอในนี้อ่ะ
ใช่ใช่มันจะมีคนตามมาดู
อ๋อ I see ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เธอลองดาวน์โหลดใหม่มันสามารถแบบไลฟ์มันสามารถไลฟ์ได้ทีนึงสี่คนสนุกเลยเธอ
จริงเหรอ อันนี้
ตลก
คุณพี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เพิ่งฟังผลเสร็จวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากแบบ คือเล่าให้ฟัง พี่ไปตรวจเป็นตรวจโควิดใช่ไหมพอรู้ไทม์ไลน์ปุ๊บเป็นตรวจโควิดแล้วไปพร้อมพี่ต้องไปพร้อมพี่เจมส์
ค่ะ
ไปปุ๊บ วันแรกกลับมาก็บอกผลจะได้เย็นนี้นะคะคุณก้องเกียรติ
อ่าฮะ
กูก็แบบอีดอกรอค่ะรอเย็นเย็นนี้ก็คือทำใจได้พอสักพักหนึ่งก็โทรมาตอนเขาโทรมาก็แบบอุ๊ยอีดอกคลินิกโทรมาแล้วแล้วก็แบบใจวุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต้นเต้น
โรงแรมปะเนี่ย
ผลจะได้เป็นพรุ่งนี้นะคะก่อน10 โมงอ่ะกูได้นอนอีกคืนหนึ่งนอนรออีกคืนหนึ่งแล้วพอตื่นเช้ามาปุ๊บรับโทรศัพท์ คุณก้องเกียรติคะคือผลไม่ชัดเจนนะคะต้องขอเก็บตัวอย่างซ้ำอีกรอบนึงนะคะอ่ะกูก็นั่งวินไปเก็บตัวอย่างซ้ำอีกรอบอีดอกพอไปหมอบอกว่าแบบ
เออ
เหมือนจะมีแนวโน้มว่าแบบเหมือนจะมีแนวโน้มว่าจะมีเชื้อนะคะ
เอ้
กูแบบอุ๊ยอีดอกกูก็คือแบบ
ย
กลับบ้านมาพอเก็บเชื้อเสร็จรอบสองอ่ะกลับบ้านมาก็คือแบบปวดหัวตัวร้อนแล้วกระเทยก็มองหาว่าต้องเอาอะไรบ้างหาโรงพยาบาลแล้วว่าจะไปโรงพยาบาลไหนดีเตรียมพร้อม
อุปทาน เออ อุ้ย
พี่ดอกแบบปวดหัวไปหมดเลยแบบ
เราทำไมเขาถึง วินิจฉัยว่าเหมือนแบบเหมือนจะมีเชื้อเรามีอาการ
มันเหมือน มันเหมือน พี่ก็ไม่รู้พี่ไม่ได้ถามว่าชัดเจนแต่ คงมีการแบบเกิดผิดพลาดอะไรบางอย่างทางเทคนิคหรือว่าแบบเชื้อแบบ ไอแบบสารคัดหลั่งมันไม่เยอะพออะไรไม่รู้สักอย่างละมั้งมันก็เลยตรวจไม่ได้ชัดเจน
อ
แล้วก็แบืบ
ม
นี่ก็ถามหมอว่าแบบ นี่อันนี้มีแนวโน้มว่าจะติดเชื้อแบบกี่เปอร์เซ็นต์สูงไหมคะแบบ ก็น่าจะมีนะคะกูก็แบบกระเทยก็คือแบบใจไปอยู่ตัดตุ่มแล้วอะหนูเข้าใจปะ แล้วกลับมาเมื่อกี้บอกว่าแบบเขาโทรมาบอกเลยผลเป็นลบก็คืออาการทุกอย่างหายอีดอก เลิศมาก
ขวัญเอ้ยขวัญมามากแม่
เออจะตายแต่ก็ต้องกักตัวต่อไปนะคะนอนนิ่งๆ
เอ้ย เหมือนกันเหมือนกันงานก็คือเลื่อนไปเลยแม่เลื่อนไปหมดเลย
เปื่อยๆโดนใช่ไหมโดนหมดเลย
ลงหมดเลยแหละ
ไม่โดนไม่ได้หยุดเถอะ
อืมใช่
อ่ะไปรับคนอื่นไป
ได้เดี๋ยวไปรับพี่ฝนก่อนโชคดีนะคะ
ได้บ๊ายบายจ้า
เซฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคนต่อไปพี่ฝน เอ้าพี่ฝนไปเรียกพี่ฝนมาใหม่พี่ฝน พี่ฝนกลับมาพี่ฝนกลับมาพี่ฝนกลับมา พี่ฝนกลับมา เอา อันนี้อะไรอะ request ไม่มี ทุกคนไปเรียกสลันกลับมาหน่อย <laughs> คุยกับพี่เคแป๊บเดียวเอง ความไม่อัปเดต IG อะเนาะ หรอเราก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันต้องอัปเดต พี่เตไม่ตอบไลน์จริงๆด้วยเราจะลองไลน์หาคนอื่นให้มาไลน์ เดี๋ยวนะพี่ฝนมายังอ่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรหาเดี๋ยวเบอร์โทรหาพี่เดี๋ยวโทรหาพี่ฝนเอง เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกให้เราร้องเพลง ไลฟ์4 คนทำยังไงอ่ะเราต้องอัปเดตก่อนปะ โทรหาพี่ฝนแป๊บหนึ่งนะ ป้าฝนไม่รับง่า ป้าฝนไม่รับง่า ไปอัปเดตโอเคเอางี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราออกไปอัปเดตก่อนดีปะ คุณเตไม่มาเลยนะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เซฟด้วยนะ View request ของหนูไลฟ์ไป3 คนเอง ไหนมีใครมาบ้างไหม คุณอังสุมาลินค่ะ โอเค พี่แพตตี้เอางี้ละกัน แท็กไปเรื่อยอยากให้เรานั่นนะใครก็แท็กไปเรื่อย ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ รีวิวบิลกินหน่อยรีวิวไปแล้วสุ่มโทรแฟนคลับ คือยังไงอะสุ่มโทรยังไงคะ เฮ้ยมีคนอยากให้ไลฟ์กิจเยอะมาก โอเคตอบคำถามนะคะ คำถามนี้ดีนะคะ แปรงฟันก่อนล้างหน้า or ล้างหน้าก่อนแปรงฟัน เราคือเราจะล้างน้ำเปล่าก่อนใช่ปะแล้วเราแค่น้ำเปล่า แล้วก็แปรงฟัน เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าต่อเพราะเรารู้สึกว่าเวลาแปรงฟันใช่มันก็จะแบบ มันก็จะแบบเลอะหน้าเรารู้สึกว่า ถ้าล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วค่อยแปรงฟันอ่ะ มันเหมือนแบบมันเลอะหน้าไปแล้วอ่ะ คือถึงแม้มันจะเป็นยาสีฟันแต่ว่า มันเหมือนแบบ เป็น finish job อะที่มันต้อง คือมันเหมือนแบบ อธิบายยังไงดี มัน นึกภาพเป็นสมมุติว่าเป็นกระดาษใช่ปะ แล้วเรา โอ้ยยังไงดีวะเอาเป็นว่าคำถามนี้นะคะขอตอบว่าเราแปรงฟันก่อนล้างหน้า ไหนมีใครมาเล่นบ้าง เฮ้ยพี่ม็อบนี่คือดูตลอดเลยเนาะ เออ พี่เตก็คือน่าจะทำงานหรืออะไรสักอย่างอยู่อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ มีคนเข้าใจเราด้วยขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรกันอะ เห็นเราไหม เห็นเราไหมคืออะไรเห็นพี่อุ๋ม ช่วงนี้ชอบทานอะไรคะ ชอบกินกะเพราแหนมค่ะ แบบที่บ้านทำให้อร่อย เพลงมีเหมือนไม่มีของใครคะ Bill request ปวดเอือ สรุปคือทุกคนก็คือแท็กกันไปเยอะมากแต่แบบไม่มีใครมาเลยนะคะแล้วเราอ่ะเราโทรหาพี่ฝน พี่ฝนก็ ไม่รับ อยากคุยกับแม่เบลอยากคุยกับแม่เบลจริงๆอ๋อ React เพลงไหม แล้วมันทำยังไงได้บ้างอ่ะเนี่ย เอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้คือลูกเพื่อนเรานะคะน่ารักมาก ค่ะมีคนเรียกเราคืออะไร เปิดเพลงไลฟ์อาจจะปลิวนะคะอ๋อเหรอจริงป่ะอ้าวถ้าสมมติร้องเพลงอะปลิวไหม เพราะเอาจริงเราว่าเราร้องเราก็คงร้องไม่เหมือน original อยู่แล้วอะเนาะ อืม French Zone TMD เหมือนไม่มีมีเหมือนไม่มี เฮ้ยมีคนท้าด้วยว่าให้ถ้าแบบให้ลองเปิดเพลงดูแล้วแบบไลฟ์จะปลิวไหม ร้องไม่ปลิวค่ะ เฮ้ยไม่มีใครเข้ามาเล่นเลยอะ เฮ้ยเอาพี่นัทมาเล่นดีกว่า คือเราไลน์หาใครก็ไม่มีใครตอบเราเลย เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปโหลดเดี๋ยวเราไปโหลดเวอร์ชันใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นแบบเยอะๆดีปะ เล่นอะไรเล่นไม่เป็น <laughs> พี่น้อยบอกเล่นอะไรเล่นไม่เป็น สุ่มแฟนคลับสุ่มไงอ่ะทุกคนสุ่มแฟนคลับคือสุ่มยังไงอ่ะ เอาไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน ศูนย์แฟนคลับ เขาจะรับปะ คุณ Cinnamon Roll Grace อยู่บ้านเบื่อมากค่ะ ก็เลยมานั่งไลฟ์เนี่ย เขาไม่รับอ่ะ ทุกคน ตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆละ กระบอกน้ำของ แบนโดค่ะ ยี่ห้อแบนโดแต่ว่าเก่ามาก อ่ะ งั้นไปแล้วดีกว่า เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นละ เดี๋ยวถ้าสมมติเราไป เดี๋ยวเอางี้กัน เดี๋ยวคืนนี้ไปอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก่อน แล้วก็ถ้าสมมติมันเล่นได้4 คนอ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ละกันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่บ้านกันนะ หรือว่าถ้าออกข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสกัน ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวไปอัปเดตเวอร์ชันก่อน